โอ๊ตเป็นพนักงานออฟฟิศวัยกลางคนที่ทำงานหนักจนแทบจะไม่ได้มีเวลาให้ตัวเองเขาอยู่ในวงจรของการทำงาน ที่ไม่เคยหยุดพักตั้งแต่เช้าจรดเย็นและบางคืน ก็ต้องทำงานจนถึงตีสองตีสามเพราะต้องตรวจสอบเอกสารสรุปรายงานหรือตอบอีเมลที่รอคอยการตอบกลับจากลูกค้าด้วยตำแหน่งของเขาในบริษัทมันทำให้ต้องรับผิดชอบงานหลายๆส่วนและเขาไม่สามารถปล่อยให้เรื่องงานล่าช้าได้แม้แต่น้อย ช่วงหลายปีที่ผ่านมาการกลับบ้านของโอ๊ตกลายเป็นเรื่องยากเขาจะออกจากออฟฟิศในตอนกลางคืนเสมอ และมักจะกลับบ้านในช่วงเวลาเกือบเช้าบางวันกว่าจะถึงบ้านก็เกือบจะรุ่งสางเสียแล้วซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ชีวิตส่วนตัวของเขาเริ่มขาดหายไปเขาไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวหรือแม้แต่เพื่อนฝูงเหมือนแต่ก่อน วันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับโอ๊ตเพราะทางด่วนเส้นใหม่ ที่เพิ่งสร้างเสร็จได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการในคืนวันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารอคอยมานานหลังจากที่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเปิดใช้งานทางด่วนนี้มาสักพักเขาคิดว่าเส้นทางใหม่ จะช่วยให้เขาประหยัดเวลาในการเดินทางกลับบ้านได้มากขึ้น หลังจากเสร็จจากการประชุมดึกในออฟฟิศโอ๊ตจึงตัดสินใจใช้เส้นทางนี้ ในการเดินทางกลับบ้านเขาขับรถออกจากออฟฟิศ ในเวลาเกือบเที่ยงคืนถนนที่ขับรถออกมาค่อนข้างโล่งว่างเสียงเครื่องยนต์รถยนต์ของเขาดังไปตามเส้นทางที่ทอดยาวออกไปในความมืดมีเพียงแสงไฟจากหลอดไฟบนเส้นทางด่วนที่เปิดให้ใช้ใหม่คอยให้แสงสว่างไม่ให้เขาหลงทาง ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เงียบสงบถนนที่ยังไม่ค่อยมีรถใช้บริการในคืนแรกของการเปิดใช้งานทำให้โอ๊ตรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของทางด่วนเสียเองเขาขับไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องคอยระวังการจราจรติดขัด และไม่ต้องห่วงเรื่องความเร่งรีบ แต่แม้จะเป็นเส้นทางใหม่และเงียบสงบโอ๊ตกลับรู้สึกถึงความรู้สึกแปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ราวกับว่ามีบางอย่างคอยเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลาบางทีอาจจะเป็นแค่ความเครียดจากการทำงานหนักแต่เขาก็ไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกนี้ได้ง่ายๆมันเหมือนมีเงามืดบางอย่างลอยตามเขามาในความเงียบที่แปลกประหลาดนี้ โอ๊ตพยายามขับต่อไปโดยไม่ใส่ใจมากนักเมื่อเขาเห็นป้ายทางที่บอกถึงจุดพักรถที่เปิดให้บริการในทางด่วนเขาตัดสินใจแวะที่จุดพักรถเพื่อไปห้องน้ำเพราะรู้สึกปวดท้องจากการนั่งรถมานานหลายชั่วโมง โอ๊ตขับรถไปตามทางด่วนในคืนที่เงียบสงัดเสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์เขาหยุดไปพร้อมกับการเบรกเบาๆเมื่อเขามองไปเห็นป้ายบอกทางไปยังจุดพักรถที่อยู่ไม่ไกลจากจุดที่เขากำลังขับผ่านเขาไม่ค่อยได้แวะพักในจุดพักรถบ่อยนักแต่คืนนี้เขารู้สึกว่าต้องการพักสายตาและยืดขาให้หายเมื่อยก่อนที่จะเดินทางต่อ เมื่อเขาขับเข้ามาถึงจุดพักรถความเงียบกลับยิ่งกดดันให้เขารู้สึกแปลกๆดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีรถคันอื่นเลยในขณะที่จุดพักรถของทางด่วนส่วนใหญ่ในตอนกลางคืนมักจะมีรถจอดบ้างแต่ที่นี่กลับมีเพียงแค่รถของเขาคันเดียวแม้ว่ามันจะเป็นเวลาค่ำดึกแล้วแต่บรรยากาศในจุดพักรถนี้กลับดูเหมือนจะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยทั้งที่เป็นสถานที่ที่ควรมีผู้คนแวะมาใช้บริการ โอ๊ตก็ยังตัดสินใจจอดรถและออกจากรถไปยังห้องน้ำเขาเดินไปตามทางที่แสงไฟจากโคมไฟสลัวๆส่องมาอย่างจางๆเสียงฝีเท้าของเขาดังแค่พอให้เขารู้สึกถึงการเคลื่อนไหวแต่ไม่มีเสียงอื่นเลยจนเขาถึงประตูห้องน้ำที่ดูสะอาดและถูกจัดเตรียมอย่างดี แต่ในตอนนี้กลับไม่มีใครใช้บริการ เมื่อเขาเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปภายในก็ยังคงเงียบสนิทไม่มีเสียงอะไรมากระทบหูเลยแม้แต่น้อยเขาสลัดความรู้สึกแปลกประหลาดออกไปจากหัวและเดินไปที่อ่างล้างมือเพื่อทำธุระของเขาเสียงน้ำจากก๊อกที่ไหลลงไปในอ่างทำให้บรรยากาศดูสบายขึ้นแต่แค่ไม่กี่วินาทีหลังจากที่เขาล้างมือเขาก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ไฟในห้องน้ำกระพริบเป็นระยะระยะด้วยแสงที่สว่างบ้างมืดบ้างเหมือนกำลังจะดับเมื่อเขาหันมองไปที่กระจกเงาที่ติดอยู่บนผนังข้างอ่างล้างมือสิ่งที่เขาเห็นทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ในกระจกนั้นเขาเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังเขาสวมชุดคนงานทางด่วนแสงไฟที่กระพริบทำให้เขามองเห็นแค่เงาของชายคนนี้ได้ไม่ชัดเจน แต่ภาพนั้นทำให้โอ๊ตหยุดชะงักไป เขาหันไปทันทีคิดว่าอาจจะมีใครแอบเดินเข้ามาข้างหลังเขาแต่เมื่อหันไปจริงๆกลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นห้องน้ำก็ยังคงว่างเปล่า โอ๊ตพยายามลืมภาพนั้นไปและหันกลับไปที่กระจกใหม่ โดยคิดว่าอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าแต่ทันทีที่เขาหันไปมองในกระจกอีกครั้งเขาก็เห็นชายคนนั้นยืนอยู่ที่เดิม ในท่าทางที่เหมือนกับกำลังจ้องมาที่เขาด้วยดวงตาที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาชะงักไปชั่วขณะหัวใจเต้นแรงขึ้นเขาลองหันไปมองข้างหลังอีกครั้งแต่ก็ยังคงไม่มีใครยืนอยู่ในห้องน้ำตอนนี้เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างไม่เป็นไปตามธรรมชาติในห้องน้ำนี้ โอ๊ตตั้งสติและรีบเดินออกจากห้องน้ำไปอย่างรวดเร็วเขาพยายามคิดว่าเป็นเพียงแค่ภาพหลอนแต่ทุกขั้นตอนที่เขาก้าวออกจากห้องน้ำเขาก็รู้สึกเหมือนว่ามีบางอย่างเฝ้ามองเขาอยู่ตลอดเวลา โอ๊ตเดินออกจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว พยายามไม่ให้ตัวเองคิดถึงสิ่งที่เขาเห็นในกระจกเมื่อสักครู่ความรู้สึกขนลุกยังคงติดอยู่ที่หลังคอแม้จะบอกกับตัวเองว่าอาจจะเป็นเพียงภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าและความเงียบสงัดของสถานที่ก็ตามแต่ภาพของชายในชุดคนงานทางด่วนที่ยืนอยู่ในกระจกยังคงชัดเจนในสมองของเขา เขารีบกลับไปที่รถพยายามจะปล่อยให้ความรู้สึกนี้จางหายไปและขับรถกลับบ้านต่อให้เร็วที่สุด แต่ในขณะที่เขาเดินกลับไปที่รถรู้สึกได้ว่าแสงไฟจากโคมไฟในจุดพักรถยิ่งทำให้ความเงียบในคืนนั้นดูแปลกประหลาดไปอีกแม้จะเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแต่ก็ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด หรือเสียงอื่นๆ ที่จะช่วยให้บรรยากาศคลี่คลายความอึดอัดนั้น โอ๊ตขึ้นรถและสตาร์ทรถแต่แล้วสิ่งที่ทำให้เขาหวั่นใจยิ่งกว่าคือเสียงงอฝีเท้าของใครบางคนที่ดังมาจากข้างหลังเขาเสียงนั้นฟังดูเบาและคล้ายกับการเดินช้าๆเหมือนมีคนกำลังเดินตามเขาอยู่แต่เมื่อเขาหันไปมองในกระจกมองหลังของรถก็ไม่มีอะไรเลยมีเพียงความมืดมิดที่เต็มไปด้วยแสงไฟที่สลัวจากทางด่วน เขากระชับพวงมาลัยด้วยมือที่เริ่มสั่นอย่างเบาๆพยายามจะขับรถออกไปให้เร็วที่สุดแต่ก็ไม่สามารถปลดปล่อยความรู้สึกกังวลนั้นได้ภาพชาย ในกระจกยังคงตามหลอกหลอนเขาคอความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ยังไม่หายไปเขาคิดว่าบางทีอาจจะเป็นความเครียดจากงานที่สะสมมาหลายวันแต่แล้วเขาก็คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ในห้องน้ำโอ๊ตหันกลับไปมองในกระจกข้างรถอีกครั้งเมื่อครั้งแรกที่เขามองเข้าไปก็ยังคงเห็นอะไรที่แปลกประหลาดเขาเห็นเหมือนกับเงาของใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกมองข้างทุกครั้งที่เขาหันไปมองกลับไม่พบสิ่งใดเลยแต่มันยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างแอบมองเขาอยู่ตลอดเวลา จังหวะนั้นเองเสียงจากวิทยุในรถก็ดังขึ้นมาเอง โดยไม่มีสัญญาณการเลือกช่องรายการจากเขาและเสียงที่ออกมาจากวิทยุเป็นเสียงของผู้ชายที่พูดเสียงต่ำเบาๆเหมือนเป็นคำพูดที่ไม่ชัดเจนเหมือนจะพยายามบอกบางอย่างแต่เสียงนั้นก็ขาดหายไปเพียงแค่ในไม่กี่วินาที โอ๊ตตกใจสุดขีดเขาปิดวิทยุทันทีและก้มมองที่กระจกมองหลังอีกครั้งคราวนี้เขาพบว่าแสงไฟ จากทางด่วนเริ่มสลัวลงราวกับว่ามีบางสิ่งที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวมันยิ่งมืดลงอีก ภายในรถตอนนี้เต็มไปด้วยความหนาวเย็นที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขากัดฟันและกดคันเร่งให้รถขับเร็วขึ้นพยายามให้ตัวเองหลุดออกจากสภาวะแปลกๆนี้แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้งคราวนี้ดังใกล้เข้ามาและดูเหมือนว่าจะมาจากที่ไหนสักแห่งภายในรถเองเสียงที่ทำให้เขาแทบจะไม่กล้าหันไปมองข้างหลัง โอ๊ตขับรถไปได้ไม่ไกลเขาพยายามหันไปมองที่กระจกมองหลังอีกครั้งแต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นภาพของชายในชุดคนงานทางด่วน ยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้าของชายคนนั้นเหมือนจะสะท้อนในกระจกอย่างชัดเจน ยิ่งทำให้โอ๊ตรู้สึกได้ถึงความกลัวที่พุ่งขึ้นมาในตัวเขา เมื่อเขาหันไปมองข้างหลังอีกครั้งชายคนนั้น ก็หายไปจากสายตาแต่มันกลับยิ่งทำให้โอ๊ตรู้สึกไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเห็นคืออะไรและเขากำลังถูกบางสิ่งที่เขาไม่สามารถอธิบายได้ตามหลอกหลอนอยู่หรือไม่ โอ๊ตขับรถด้วยความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆแต่เสียงในหัวของเขากลับไม่หยุดบางครั้งมันเหมือนเสียงฝีเท้าที่เดินตามหลังเขาบางครั้งเหมือนเสียงกระซิบที่ดังในหูเขาไม่ว่าจะพยายามขับรถให้เร็วแค่ไหนก็ไม่สามารถหนีพ้นจากความรู้สึกว่าเขากำลังถูกบางสิ่งตามติดไปทุกย่างก้าว เสียงนั้นไม่ชัดเจนแต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เขารู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ได้ยิน เขาพยายามพุ่งความสนใจไปที่ถนนข้างหน้าแต่ในกระจกมองหลังเขาก็ยังเห็นเงาคนในชุดคนงานทางด่วน ยืนอยู่ข้างหลังเขาไม่ใช่แค่ในช่วงเวลาแวบๆแต่ครั้งนี้มันยืนอยู่ชัดเจนราวกับอยู่ในรถของเขาจริง ฮ่าฮ่า โอ๊ตหันไปมองข้างหลังทันทีแต่แน่นอนว่า ก็ไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่นเขาเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในตัวเขากำลังจะหลุดออกไปเมื่อสติเริ่มพร่าเบลอจนไม่สามารถแยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เสียงในวิทยุเริ่มกลับมาอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงแหบแห้งเหมือนเสียงของผู้ชายคนเดียวกันที่พูดว่า รีบไปรีบไปอย่าหันหลังเสียงนั้นดังจนแทบจะทำให้โอ๊ตหวาดกลัวเขาพยายามกดปุ่มเปลี่ยนช่องวิทยุแต่เครื่องเสียงในรถกลับไม่ยอมทำงานตามคำสั่งของเขา ไม่ทันที่โอ๊ตจะตั้งตัวได้เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้น เหมือนจะออกมาจากทุกทิศทางภายในรถเสียงแหบแห้งนั่นเหมือนจะพูดในหูของเขาว่าอย่าไปขับเร็วอย่าทำแบบนี้แต่เสียงนั้นก็ยังคงขาดหายไปในช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่เขาพยายามตั้งสติ ในช่วงเวลานั้นเองโอ๊ตเห็นไฟจากทางด่วนข้างหน้าเริ่มสลัวลงเหมือนทุกสิ่งรอบตัวเริ่มค่อยๆมืดลงเรื่อยๆเขาลงจากทางด่วนและขับเข้าสู่ถนนที่เป็นเส้นทางทุรกันดารที่ดูเหมือนจะไม่เคยเห็นในแผนที่เขากระพริบตาเพียงไม่กี่ครั้งก็พบว่ารถของเขากำลังขับอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย ทุกอย่างดูแตกต่างไปจากเดิมถนนแคบลงและไม่มีป้ายบอกทางอีกต่อไปโอ๊ต เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเขาพยายามหันไปมองข้างหลังอีกครั้งในกระจกมองหลังแต่ครั้งนี้เขาเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น ในกระจกมองหลังมันไม่ใช่แค่เงาของคนในชุดคนงานทางด่วน ที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาแต่เป็นภาพของใบหน้าที่เบื้องหน้าของเขาใบหน้าของชายคนนั้น เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสิ้นหวังดวงตาของชายคนนั้นจ้องมองเขาอย่างไม่ละสายตาใบหน้านั้นท่าทางเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง โอ๊ตหันไปมองข้างหลังทันทีแต่ก็ไม่มีใครอยู่ที่นั่นอีกแล้ว เขารู้สึกเย็นเยือก และรู้สึกว่าเวลานี้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามปกติ เขาขับรถไปอีกไม่กี่ร้อยเมตรก็พบว่าถนนเริ่มทวีความแคบลง และคล้ายกับเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคยเหมือนกับหลงอยู่ในโลกที่ไม่เป็นจริงหอ โอ๊ตเริ่มกระวนกระวายใจเมื่อรู้ว่าเขากำลังขับรถเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่รู้จักเขาพยายามคิดถึงเส้นทางกลับแต่ทุกครั้งที่เขาหันไปมองข้างหลังเขาก็เห็นชายคนนั้น ในกระจกมองมาที่เขาในสายตาที่เรียกร้องความช่วยเหลือ คุณไม่สามารถหนีจากที่นี่ได้ เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งจากวิทยุเสียงนั้นเป็นเสียงที่แทบจะไม่ฟังเป็นคำพูดแต่เหมือนจะสะท้อนในหัวของโอ๊ต เมื่อเขาหันไปมองในกระจกมองหลังอีกครั้งเขาก็เห็นชายในชุดคนงานทางด่วน ยืนอยู่ที่เดิม ใกล้กว่าเดิม และในดวงตาของชายคนนั้นเขาสามารถเห็นความกลัวที่เคยมีในตัวเขาเอง โอ๊ตเริ่มหายใจหอบแรงขึ้นเขาขับรถไปไม่หยุดและความหวาดกลัวในใจเขาก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกครั้งที่เขาหันไปมองกระจกมองหลังสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่ชายในชุดคนงานทางด่วน แต่เป็นเงาของสิ่งที่ยิ่งทำให้เขาสับสนและตกใจมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อทุกครั้งที่เขาพยายามจะหลบหนีจากความกลัวมันกลับตามเขามาอย่างไม่มีวันสิ้นสุด รถของเขาเริ่มสะดุดไปเรื่อยๆและเขารู้สึกว่าไฟหน้าของรถสว่างไม่พอที่จะทำให้เขามองเห็นถนนข้างหน้าได้อย่างชัดเจน แต่ที่แปลกกว่าคือเขาพบว่าเส้นทางข้างหน้าไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ทางด่วนที่เขาเคยขับผ่านมาแต่กลายเป็นถนนที่คดเคี้ยว และแคบลงเรื่อยๆไม่มีทางออก เขากำลังหลงทางในเส้นทางที่ไม่รู้จัก และไม่ว่าพยายามขับไปทางไหนเขาก็ยังกลับมาที่เดิมอยู่ดีความรู้สึกนั้น ทำให้โอ๊ตเริ่มสงสัยว่า เขากำลังเจออะไรบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่เขาตัดสินใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าอีกครั้งดังมาจากข้างหลังเขาเสียงที่ทำให้เขาหวาดกลัวแต่ในครั้งนี้เขาพยายามที่จะไม่หันไปมองเขาเก็บสติและเพ่งความสนใจไปที่การขับรถให้เร็วขึ้นเพื่อหาทางออกจากถนนเส้นนี้ อย่าหันกลับไปมันจะตามไปเสียงนั้นพูดขึ้นในวิทยุเสียงแหบแห้งตามที่เคยได้ยินแต่คราวนี้มันไม่ได้หยุดแค่นั้น เสียงนั้นเริ่มพูดอย่างชัดเจนขึ้นหากคุณหันหลังคุณจะไม่สามารถกลับไปได้อีก โอ๊ตเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองอยู่ในฝัน ที่ไม่มีทางหลุดออกไปเขากำลังถูกตามติดโดยบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเข้าใจได้เขากระชับพวงมาลัยแน่นจนมือชาหัวใจของเขาตื่นเต้นจนแทบจะกระเด็นออกจากอกแต่เขาก็พยายามที่จะตั้งสติให้มั่นคง ทันใดนั้นรถของเขาก็หยุดกระทันหันเหมือนมันถูกหยุดโดยมือที่มองไม่เห็นภายในรถเริ่มเงียบสงัดทุกอย่างรอบตัวเขาคือความเงียบที่น่ากลัวจนเขาแทบไม่อยากหายใจ คุณได้มาถึงที่นี่แล้วสิ่งที่คุณต้องรู้เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งจากวิทยุคราวนี้มันไม่ได้มาจากหูของเขาแต่เหมือนมาจากทุกมุมของรถการที่คุณเห็นฉันในกระจก ไม่ใช่แค่การเห็นมันหมายความว่า เสียงนั้นหยุดไปชั่วขณะโอ๊ตรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มปกคลุมตัวเขาจากทุกทิศทางขนลุกจากหัวจรดเท้า และตอนนั้นเองที่เขาตระหนักบางอย่าง ภาพชายในชุดคนงานทางด่วนที่เขาเห็นในกระจก เขารู้สึกว่ามันเริ่มชัดเจนขึ้นมันไม่ใช่แค่ภาพหลอนจากความเหนื่อยล้าหรือความเครียดแต่มันคือการสะท้อนบางอย่างที่เขาต้องรับรู้ เขาหันไปมองข้างหลังในกระจกอีกครั้งคราวนี้ภาพชายคนนั้นไม่หายไปแต่กลับยืนอยู่ข้างหลังเขาในกระจกอย่างชัดเจน ท่าทางของชายคนนั้นเหมือนจะพยายามบอกอะไรบางอย่าง คุณเป็นคนที่ทำให้เขาต้องตาย เสียงจากวิทยุดังขึ้นอีกครั้งโอ๊ตรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังบีบคั้นใจเขาให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องรับผิดชอบ เขาถอยหายใจลึกๆ พยายามเข้าใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในที่สุดก็พอเข้าใจว่าภาพชายในชุดคนงานทางด่วน ไม่ใช่แค่ภาพหลอนแต่เขาคือวิญญาณของคนงานที่เคยทำงานในทางด่วน ที่เพิ่งเปิดใหม่ ที่ต้องตายไปเพราะอุบัติเหตุในการสร้างทางด่วนนี้ ในตอนนั้นเองที่โอ๊ตเห็นภาพในกระจกเปลี่ยนไปชายคนนั้นยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่เจ็บปวดเหมือนจะขอให้เขาได้รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นและในขณะเดียวกันเสียงฝีเท้าก็เงียบลงไฟหน้ารถกลับมาสว่างขึ้นและทางที่เขาขับรถมาถึงตอนนี้กลับกลายเป็นทางด่วนที่เขาคุ้นเคย